สวัสดีครับ มื้อนี้ กินข้าวครับ ลาบปลาเข็งครับ แล้วก็ ปิ้งปลาเข็งคุณแม่คนสวย เออ แซ่บบ่
แซ่บแซ่บหลายลูกเอ้ย แม่ก็บ่เคยกินป่นปลาเข็งจ้า ลาบปลาเข็งมันบ่ลูก
ครับ
ลาบปลาเข็งสิ50 ปีสิ60 ปีแล้ว
ครับ
ลูกชายมา ลาบให้แม่กินแต่แม่นแซ่บหลาย
มีโป้แนบเลย เนี่ยผักสดอะ
ครับ เฒ่าแล้วกินผัก ผักลวก
พูดละผู้สาวอะ
ใช่ มายามใด ได้กินข้าวยามมื้อแลงทุกมื้อ ลูกชายมาเพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวเก่ง มาเด้อกินข้าวจ้า ลาบปลาเข็งปลาจุ
ลาบปลาเข็งแบบสูตรในตำนานเลยครับ
ลาบปลาเข็งค่ะ
แล้วก็ ทอดไข่สูตรในตำนาน ครับ กินข้าวกินน้ำนำกันนะครับผม บรรยากาศดีๆ ครับ แต่ส่วนผม อารมณ์บ่ค่อยดีแล้วตอนนี้ ว่าสิได้ไปเที่ยว จวดก่อนมื้อนี้ มื้อแล้วธุระแล้วก็กลับบ้านเลย คิดฮอดพอดีละ ลูกสาวผมก็บ่ได้เป็นห่วง ลูกสาวลูกชายแตกวึนวึนวึนอยู่ในหนองพู้นล่ะ เบิ่งผู้สาวกินข้าว
ปลาเข็งเอาล่ะแล้ว
กินข้าวให้พี่น้องเบิ่งแหน่
โอ้ย เหลื่อมตา ปลาเข็งเดี๋ยวเอาไปปล่อยบ่
ย่านแฟด เอามืดๆ จังซี่
ลูก
ครับ
ปลาเข็งได้ปล่อยบ่
ปลาเข็งบ่ได้ปล่อย ปลาเข็งบ่ได้ปล่อย แต่หากันปลาดุกปล่อยอยู่
ลุ่มแล้ว
กินข้าวคือจั่งหน้าจืดจ้อยลอยเด้อ โอ้ย พี่น้องยิ้มเปื่อย
แม่กะแข้วบ่ค่อยดีล่ะจ้า ยำหยังกะ โอ้ย
ยำหยังกะ
กินหยังกะแซ่บ อันความกินนะลูก กินหยังกะหวานจ้อยจ้อยลง หวานจ้อยจ้อยลงคอ จักเป็นอีหยังเข้ามาแล้วได้แฮงแซ่บ
ผักครับ อีพ่ออีแม่ผักเฮ้ย
ผักกาดขาวค่ะ
อืม เอาดู ถึกใจเลยแต่ปุ้ยเนี่ย
ผักกาดขาวแซ่บลูกเอ้ย
ได้ทอดไข่ไหมซะเนาะบัดเนี่ยทอดไข่แซ่บว่ะ
ทอดเองค่ะ แต่ว่าบ่แม่นคนปรุง
กินข้าวกินน้ำ
มันมีกระเทียมมันแซ่บนะใช่กระเทียมหายไปใส่
เด้อ
เนี่ย
กินซ่าๆกินซ่า
เห็นปะ มันมีกระเทียมนี่ก่อนนะเทียมโทนกับพริกหยวกสูตรนี้แซ่บอีหลีค่ะ
ๆ อืม
แซ่บอีหลีเด้อ อยู่ทางบ้านค่อยนะ กินอีหยังกับป่นปูป่นกบป่นเขียดนี่โอ้ย
อืม
แซ่บหลาย
ปลาเค็งนี่เขาเอิ้นว่าจั่งใดแม่
ก็เอิ้นปลาเค็งนั่นละ
อืม ปิ้งปลาเข็ง
ปิ้งปลาเข็ง
อันนี้
ปิ้งปลาดุกปิ้งปลาค่อ
ลาบเด้
ลาบก็ลาบ
ลาบกับลาบ
ป่นกับป่น
ป่นกับป่นบ่แม่นแจ่วเด้
บ่แม่นแจ่ว
<laughs>
แจ่วนะคือตำมะพริกซื่อ
สะระแหน่บ้านแม่ก็นี่หยังครับนี่
ๆว่าผักเสริม
ผักเสริม ชัยภูมิเอิ้นผักอีออมครับ
<coughs> แม่นาเป็นสาวผู้ไทย สาวผู้ไทยแกมย่อพ่อเป็น
กินข้าวแซ่บค่ะเบิ้ลจานที่สองป่ะ
ย่อแล้วเขาเป็นผู้ไทย สามภาษา ลูกสาวเป็นลาว
เป็นลูกครึ่งค่ะ
ไปใส่นี่แม่บ่ได้ไปใส่นะไปเสิร์
จะไปซิเลอร์
ไปซิเลอร์
อ้ายจะไปซิเลอร์ สิเมื่อหน้าก็สิไปหน้านี่ก็บ่แม่นเด้ต้องว่าเมื่อหน้า
อืม อืม
เมื่อหน้าสิไปดำหน้าสิไป แม่ก็สิมาดำพ่อก็สิมาดำ ดำเบิดบ้านเบิดเมือง
บอกไปบอกมากกับหัว
ทอด
บ่
ทอดไข่แซ่บ ทอดไข่เนี่ยมาแซ่บแท้เด้
เขาสิมาเบิ่งย้อนแม่นี่เด้
อืม
เพราะว่าแม่กินแซ่บกินนัว แม่นบ่ล่ะ
อืม ข้าวเหนียวเบิดติ๊บแล้ว
แม่นลูก
โอ้ตายเลย มาทันบ่เนี่ย
บ่
อืม
อืม
ให้เพิ่นเห็นน้ำเดียว มันสุกไป
บ่
อีหลีน่ะ
แม่น
สุกแล้ว
สุกมันก็ออกทองๆกันเนาะ
เนาะมันก็เป็นจังซี่ซะแม่
งั้นอย่าไปหากินอย่าไปจกกินอู้เหลวเอเล่อยู่ไปกินนี่หยังวะเนี่ย
เราสิลักตัวกินผู้เดียว
<laughs>
แม่โอ้ยลูกข่อยน่ารักกินผู้เดียวจะฉลาดแท้
แล้วเนี่ยฉลาด
ตัวพ่อตัวแม่มันบ่ดีเด้อลูกเอ้ยให้พ่อให้แม่กิน
เอานี่คือบ่มี
เนี่ยเลิกจับแซ่บเออพ่อให้แม่กิน
จกกินตับกินไส้ปลาละบาดนี้
ของแซ่บของโน่ถ้าเมื่อบ้านน่ะจะเอาบ้างมาลาบกินขม
รู้จักบางบ่
ๆรู้จักบ้างบ่
บ่จักได บ้างมันผิดกฎหมายเด
บ่ผิดดอกเธอเอาตัวเป็นตายบ่ได้เอาตัวเป็นมา
เอาก็มันก็ตายมันก็เป็นมาจากเป็นนั่นล่ะ
บ้างเพิ่นไปเฮ็ดแนวใด
ถ้ามันเป็นมันก็เต้นโด่งๆเนาะ มันตายมันก็นอนละแงงล่ะ
เฮียน แล้วทีนี้เราก็แช่เย็นมาอยู่ฝั่งลาวมา
มัน
แล้วแม่ผ่านมาได้จั่งใด
ผ่านมาบ่มีเพิ่นโตดดอก
เด้ เพิ่นบ่โตดเด้
บ่ เพิ่นบ่โตดเฮาขึ้นรถเฮา
แม่น แม่กินข้าวบ่ค่อยแซ่บได
แซ่บหลาย
แม่แม่น แม่ฮักอ้วนบ่เซา
กินเอากินเอาจนสิไปบ่ได้แล้วได้มันโอนหลาย
มันโอน
จะสิได้คาน
มันโอนคัก
ปีนี้แฮงโอน
แม่น น้ำหนักขึ้นจักโล
น้ำหนักขึ้น60 67แล้ว67กิโลแล้ว
ก่อนสิตายให้มันได้102โล
บ่ตายง่ายดอกแม่น่ะ
ก่อนสิตายให้มันได้102โล
เพราะว่าแม่กินข้าวแซ่บข้าวโน่
เนาะ เอาแปลกแนวเด้อพี่น้อง เว้าบ่เป็นผมก็สิฝืนเว้า
ว่าคือมันเป็น
แม่น
สิเหลือภาษาแม่นะ
ผมก็พอได้ฟังเบิ่งอยู่ผมเบิ่งนก
ภาษาแม่น่ะโมนเด้ อันผู้บ่าวมาจีบแม่เนาะโอ้ยสาวอันนี้เขาว่า เจ้ามาเป็นพี่เหลือเจ้าละยางกระดกกระดอก็เลยไม่ได้จีบจักเธอเจ้าละยางไปยางไป
เจ้ามาจะมันโพด ขยันแนว
<laughs> ยางตักน้ำอยู่นั่นเองเขาว่านะ ตักน้ำมาคือผู้บ่าว
เกิดเข้ามา
สาวผู้ไทยในตำนาน ครับพี่น้อง
เปล่า
มาเด้ มากินข้าวกับทอดไข่เด้
ความคือ
ทอดไข่แล้วก็ไอ้ลาบปลาเค็ง ลาบปลาเค็ง
ปลาเข่ง
เลยว่าเป็นน้ำเป็ด
ปลาเข่งแม่ไข่
ก็
ปลาเค็งไม่ไข่ไง
ว่าเป็นน้ำ
แล้วก็ผักสดๆพี่น้อง
มันกินเลย
ครับผม
กินหลายๆแล้ว จุ
เข็ง
คันเมืออยู่บ้านนั่นน่ะ โอ้ย อันแนวกินน่ะมันได้อึดได้ยากดอก
แม่น แม่นแล้ว
นั่นน่ะ อยู่ทางบ้านน่ะหาเห็ดหาหอนก็บ่อึดบ่ยาก เขียดอีโม่ เขียดตะหน้า เขียดอีหยังก็มีเบิด เขียดตะโอด ฮู้จักเขียดตะโอดบ่
มันเป็นแนวใด
คือกบ
คือกบนี่แหละ เขียดอีโม่ติ
เขียดตะโอดน่ะโตใหญ่ส่ำกบ
เขียดอีโม่
เขียดตะปาดแฮงแซ่บ
แม่น
แกงใส่หน่อไม้ส้ม แซ่บหลาย เพิ่นได้กินนี่มีตายง่าย
อันที่มันอยู่นำโอ่งนั่นบ่ครับ
บ่
อันเขียดตะปาดแหม คำเขารถตึงตึง
แซ่บหลาย เขียดตะปาดอยู่บ้านแม่น่ะ มันสิอยู่ต้นไม้ มันก็จะมีอ่างน้ำ แล้วมันก็ตกลงมาอ่างน้ำ
ยังเขียดตะปาดมันขึ้นไปเทิงห้องพุ้นน่ะจ้า นอนอยู่จ้าว่าอีหยังขา เห็นแต่ตีนจังซี้ นึกว่ากับแก้ แต่ไปว่ามันตาเหลือมมองๆ อยู่ตีนมันยาวๆ จังซี้
แล้วแม่ก็เอามาย่างให้อีหล่ากิน
<laughs> แล้วก็เอามาใส่น้ำยาขนมเส้น
มันขึ้นไปได้จังใด เอาสูงๆ ล่ะ อยู่เทิงล่ะหน้าต่าง
เมื่อใดที่อันเขาว่า เอาน้ำยายายนี่คือจังนัวแท้ เขียดตะปาดละตำใส่อะ คือน้ำยาขนมเส้นนะ แซ่บแฮงเนาะ เขาเอิ้นว่าสูตรมุกดา
แซ่บแฮง แซ่บบ่แซ่บ แซ่บหลาย กินข้าวน่ะเบิดติ๊บ
เอา
เบิดติ๊บเบิดกล่อง
อันนี้คือเขาเบิด
อันกินพี่สังกะแซ่บ แม่เลยบ่อยากกิน ว่าแม่โอน
แม่บ่อยากกินดอก แม่โอน เอาบ่เท่าสิ เอา กินข้าวกินน้ำนะพี่น้องครับผม ก็เป็นบรรยากาศต่างถิ่นครับ
ทอดไข่แซ่บๆ
มื้อนี้มาถ่ายคลิปไกลครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม กดซับสไครบ์ ไปกินข้าวบ้านๆ ครับ
ยายอันนั้นเราก็สิเว้าอยู่วงๆ
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม สำหรับคนที่รับชมครับ หรือว่าคอมเมนต์มาครับ อยากเป็นแบบสถานการณ์แบบใด อันนี้แม่เพิ่นก็มาจากผู้ไทย ไทยผสมญอ มาจากมุกดาหารครับ มุกดาหาร มุกดาหารกับจังหวัดอิหยังเกาะ
สกลนคร
สกลนคร
บ้านลุงพล
แล้วก็อิหยังก่อน
อิหยัง
แล้วก็นครพนมครับผม ติดๆ กัน เพิ่นก็สิเว้าภาษาแบบ
ยโส
ออกย่อ
ยโส อำนาจเจริญ
ๆ แม่น มันก็สิเป็นเผ่าเป็นหยังเว้าภาษากันไปครับ
โบขาว
แม่น
ฟังโบขาว โบขาวก็เว้าผู้ไทย
แม่น
หนองสูงก็เว้าผู้ไทย
แม่น
นิคมคำสร้อยก็เว้าผู้ไทย
นั่นแหละครับ
กินละ
ชัยภูมิผมชัยภูมิบ้านหนองแน่ ผมก็เว้าผู้ไทยเด้ แต่เว้าผู้เดียว เว้าบ่รู้เรื่องเด้ ครับ กินข้าวกินน้ำครับ สวัสดีครับ ไป บ๊ายบาย